ไหนแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักหน่อยค่ะ
เอาแบบนั่งหรือแบบยืนคะ
แบบยืนดีกว่า
เอาแบบยืนเลยค่ะ เราเป็นถึงมิสแกรนด์นะคะฉันไม่อยากจะยืนด้วยเลย
โอ้โห ค่ะ
ฉันขอนั่งอยู่อย่างเงี้ยแหละนะ
<laughs>
สูงอะ
จริงๆ สูงมาก
โอเคค่ะ
สูงมาก
ค่ะ แนะนำตัวเลยจ้า
แนะนำตัวเลยจ้า
ค่ะ ชื่อลูกไม้รัฐวัญญาผู้ทองนะคะ เป็นรองมิสแกรนด์นครปฐม 2020 ค่ะ แล้วก็เป็นนางแบบนักแสดงค่ะ
โอ้โห
อ่า
challenge ของเรานะคะ ก็คือจะให้น้องเนี่ย หยิบของในกล่องที่เราเตรียมไว้
อืม ค่ะ
มาพูดไลฟ์สดขายของให้แซ่บซีที่สุดภายในเวลา 1 นาที แต่ว่า
ค่ะ
ห้ามพูดชื่อของของสิ่งนั้น
อ่า
นะ ให้อธิบายเป็นแบบลักษณะของของสิ่งนั้น ว่าแบบมันคืออะไร
ใช่แล้ว อ่ะ
อ่ะ
เริ่มขายได้เลยค่ะ สมมติตอนนี้อยู่ในไลฟ์สด Facebook ของน้องลูกไม้
เอาเลยนะ
ค่ะ
เอาเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ลูกไม้ก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ลอง เอาไปทำอะไรดี <laughs> แล้วแต่เลยอันนี้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากอย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งนี้นะคะใหญ่
ค่ะ อื
ใหญ่ก่อนอันดับแรก
ม ค่ะ
อันที่สอง หอม
เออ
เฮ้ ย
หอมเว้ย พูดซะอยากดมบ้างเลยอ่ะ
หอมเว้ย เดี๋ยวก่อนที่จะให้ดมนะคะ วันนี้ค่าส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
โอ้โห
และวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตนะคะดม <laughs> ดมให้ดูก่อนสิ่งนี้ทั้งดมทั้ง แล้วก็กินได้
ได
เออ้ คำว่าอมพูดได้ลูก
เอาเหรอ
พูดเลยอม
เอาเหรอ ก็เดี๋ยวเขินไง
น้องเขินแหละ
โอเคก็
นะ กินโชว์เหรอ
9 นิ้วค่ะอันนี้
เก้านิ้ว
9 นิ้วก็กินโชว์ได้เหรอ
กินโชว์ได้
ได้เลย
กินได้อ่ะอันนี้เราก็จะไม่พูดว่ามันคืออะไรแต่มันกินได้ค่ะทุกคน
เลย เออ
นี่ค่ะโอ้โหกว่าจะถึงอันข้างล่างสุดนี่เป็นยาวมากเลยนะคะ
อื
แล้วก็
ม
ดูดีมากๆนะคะ
เนียนเนียน
ขาว
ขาวเนียนอวบ
สูง <laughs>
อื ม
สเปค
เออ
เนี่ยแหละที่บอกว่าสเปค
ขนาดกำลังดีนะ
ที่ถามว่าสเปคก็คืออันนี้
อันนี
โอเค
้
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันดีแค่ไหนนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ
ทำ
ซูม
ซุมซุมซุม
ซูมซูมเขาบอกให้ซูมซูมหน่อยสิ
อ
โอ้ยเสียวไป
ื ม ขบไปก่อนเลยอย่างแรก
เสียวไปป้า
เขาเจ็บกันไหมเนี่ย
อ่ะ อ๋อ
ไม่ใช่
น่าลุ้นมาก
ภาพตามแล้วนะ
น่าลุ้นว่ะ
ลูกค้าถามว่า
เป็นยังไงบ้างคะ รสชาติ
รสชาติเป็นไงอ๋อ
เออ
ต้องแบบให้มันเข้าไปข้างในก่อนเราถึงจะรู้
ไหนลองดูสิว่า
อืม
ขออีกทีหนึ่ง
คอลึกแค่ไหน
อุ๊ย
อุ้ย ไม่พอ
ไม่พอ
มีอีกอันนึงไหมเหมือนมีอีกอันนึงนะคะ
เหรอคะ อันนี้มันเล็กไปเหรอคะหรือว่าอันนี้มันใหญ่กว่า
อันนี้มัน
โอ้ย
มากเลยนะ
ใหญ่เกินนะลูกสาว
ทำไมไม่หยิบอันนี้ตั้งแต่แรกมันจะได้จบใช่ไหม
อ๋ออันเนี้ยคือ ใหญ่ยาวหวานกรอบ ใหญ่ยาวหวานกรอบ
ค่ะ แล้วยังไงต่อล่ะคะคุณมิ้น
ขาวเนียน
อืม
อร่อย
อิจฉาจังได้ใหญ่กว่า
หัวอมชมพูไหมคะ
เออ อมชมพูมากค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
อือหือ
อื
คุณมิ้นระวังออกนะ
ม
ถามว่าจุกไม่จุกก่อนอันเนี้ยจุกไม่จุก
เออ
อ่า
ก่อน
ใช่
นะ
หมายถึงอิ่ม
โอ๊ย ทะลุปากไปเลยนะคุณ
อ่ะ
นะ
อ่ะลองทำแบบเซ็กซี่อันนี้คือเป็น
อ่ะไหนไหนสอนสอนอ่ะสอนสอน
เซ็กซี่นะคะก็เอาข้างบนก่อน
สอน
ข้างบนก่อน
อย่าเพิ่งกัดนะคะ
อ่า
ต้องค่อยๆก่อน
คุณค่อยๆขบไปแบบน้องที่ทำไมคุณทำตลกจังคุณมิ้น คุณไม่เซ็กซี่เหมือนน้องเลยอ่ะ
พี่มินหิว
คุณโหยมาจากบ้านใช่ไหม
ก่อนถ่ายยังไม่ได้กินข้าว
คุณโหย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอ้
ก็คือกินกะเอาอิ่มแหละคุณมิ้น
อยากกินไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
แล้ว
ค่ะ
โอเค
โอเค
โอ้โห
พอหอมปากหอมคอเนี่ยอันนี้ทีมงานเก็บไว้ให้ด้วยนะจะกินนะ
ใช่แล้ว ตอนนี้คือ